กราบสวัสดีแม่เอาบางโอนกรุ๊ปกรุ๊ปคเนียเลยนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะ ก่อนอื่นแซบต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมให้กำลังใจช่องแซ่บอีสานคนเซราะกราว วันนี้แซบพามาชมบรรยากาศ บ้านทรงโมเดิร์นนะคะ แซบอยากจะบอกว่าบ้านหลังนี้ ปลูกทับตรงที่เดิมของบ้านหลังเก่านะคะ เดิมทีบ้านหลังเก่าจะเป็นทรงจั่วนะคะ แต่ว่าพื้นที่มันต่ำแล้วก็ลุ่มมากนะคะ เวลาฝนตกมาก็ท่วม แล้วก็จะมีรอยร้าว น้ำก็ท่วมบ้านนะคะ เจ้าของบ้านก็เลยทุบนะคะ ทุบแล้วก็เอาเสารูปทรงเดิมนะคะ เสาที่เดิมความกว้างความยาวที่เดิมนะคะ แต่เปลี่ยนรูปทรงเป็นจากทรงจั่วเป็นทรงโมเดิร์นนะคะ ลักษณะก็จะประมาณนี้จ้ะ โดยต้นเสานะคะ ต้นเสาแต่ละต้นก็จะเป็นเสาต้นเดิม ที่อยู่ในบ้านหลังเดิมนะคะ ก็คือจะทุบแต่กำแพงรอบนอกแล้วก็หลังคา เหลือไว้เพียงต้นเสานะคะ ตอนนี้ช่างก็กำลังจะเทคานนะคะ เทคาน เทได้เป็นบางส่วนแล้วนะคะ ดูจากเหล็กนะคะ จะทำทรงขึ้นมาบ้านหลังนี้นะคะ จะเป็นทรงโมเดิร์น ก็จะมีความกว้างนะคะ เจ็ดเมตร แล้วก็ความยาว สิบสาม เมตรค่ะ และภายในบ้านนะคะ ก็จะมี เอ่อ สองห้องนอนนะคะ หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว แล้วก็หนึ่งห้องโถงค่ะแซบก็เดินเก็บบรรยากาศทุกวันเลยนะคะ ดูความคืบหน้าความเปลี่ยนแปลง ต่อไปนี้ก็จะเริ่มเป็นรูปทรงตัวบ้านมากขึ้นแล้วนะคะ หลังจากที่เทคานนะคะ พี่ๆเขาก็จะขนดินเข้าไปในตัวบ้านนะคะ เพื่อเตรียมที่จะเทพื้นด้านบนต่อไปค่ะ สวยงามมากนะคะ คานสูงมาก
เหนื่อยไหมช่าง <laughs> ช่างทางนู้นนะ ช่างเสื้อสีส้มอ่ะ <laughs> บ้านหลังนี้มีแต่ช่างหนุ่มๆทำ บ้านหลังนี้มีแต่ช่างหนุ่มๆทำ ปกติเห็นแต่ช่างแก่ๆช่างแบบสูงวัย บ้านหลังนี้มีแต่หนุ่มๆทำ
ระหว่างเดินชมรอบบ้านนะคะ ลูกชิ้นก็ขายค่ะ นี่ลักษณะนะคะ อันนี้หน้าบ้านนะคะ ลูกชิ้นก็ขายเรื่อยๆนะคะ ลูกค้าก็จะมาเลือกซื้อเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ หลังจากเทคานแล้วก็เอาดินเข้าบ้านเสร็จแล้วนะคะ ก็เป็นการเทพื้น ก็จะเป็นในรูปแบบแบบนี้นะคะ หลังคาแล้วก็ ตีฝ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ตีตีฝ้ารอบบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นอีกวันนะคะ ที่แซบมาเก็บบรรยากาศ ด้านข้างของบ้านนะคะ ดูการตีฝ้าเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นการ ก่อบล็อกนะคะ บ้านหลังนี้ใช้ อิฐบล็อกเบานะคะ บล็อกเบา จะมีความเย็นในตัวนะคะ การใช้ปูนก็จะใช้ไม่เหมือนอิฐบล็อกทั่วไปนะคะ จะใช้เป็นเหมือนปูนกาวอะไรสักอย่างนี่แหละจ้ะ แซบก็ไม่มีความรู้เรื่องช่างเท่าไหร่นะคะ เพียงแต่ เป็นเก็บข้อมูลอยากถ่ายบรรยากาศการทำบ้านมาให้เพื่อเป็นแนวทางให้สำหรับท่านผู้ชมนะคะ ที่อยากได้แบบบ้าน ว่าทรงนี้ทำห้องน้ำแบบนี้นะคะ แซบก็จะพยายามเก็บบรรยากาศมาฝากเรื่อยๆนะคะ ในโซนนี้นะคะ ที่แซบกำลังเดินอยู่ก็จะเป็นโซนห้องโถงค่ะ ที่เราด้านหน้านั้นก็จะเป็นประตูหน้าบ้านนะคะ แล้วก็พอหันมาทางขวามือนะคะ ก็จะเป็น ห้องนอนสองห้องค่ะ ท่านผู้ชม ซึ่งห้องนอนก็จะมีความกว้างสาม คูณสามจุดห้านะคะ ทั้งสองห้องเลยค่ะ แซบจะเก็บบรรยากาศ และความคืบหน้าของบ้านหลังนี้ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมจนกว่าบ้านหลังนี้จะเสร็จนะคะ แล้วก็จะมีข้อมูลเพิ่มเติมอีกยังไงแซบก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ หากข้องใจหรือว่าอยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวแซบจะไปถามช่างให้ค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ แซบก็ขอให้ท่านผู้ชมมีแต่ความสุขนะคะ คิดสิ่งใดก็สมความปรารถนาค่ะสำหรับคลิปนี้แซบต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ